วันนี้ Sararif มีโอกาสได้ไปสอนเรื่องการตลาด แล้วก็ไปแนะนำกับกลุ่มปูซัดบาติกนะครับ กลุ่มชุมชนเนี้ยเป็นกลุ่มชุมชนที่อยู่ตรงลำใหม่นี่เอง ซึ่งเขาก็จะทำพวกเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆ โดยสีก็จะทำมาจากเปลือกสะตอ โทนสีที่ได้นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาล มีความเข้มความอ่อนประปรายกันไปนะครับ ซึ่งก็จะเป็นโทนที่เป็นลักษณะของ earth tone ทางกลุ่มเนี้ยก็ทำผลิตภัณฑ์หลายแบบเลย มีทั้งกระเป๋า มีทั้งหมวก มีทั้งผ้าพันคอ สีทั้งหมดนะครับ บอกเลยว่าธรรมชาติไม่มีสารเคมีใดทั้งสิ้น ซึ่งงานที่มาวันนี้นะครับ Sararif เองก็เดินทางมาพร้อมกับวิทยาลัยชุมชนจังหวัดยะลา จากวิทยาลัยชุมชนนะครับ มาถึงชุมชนที่เนี้ยใช้เวลาไม่ได้นานมาก ประมาณ 15 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ Sararif เองก็เดินทางมาจากอำเภอเมืองยะลานะครับ มาที่ลำใหม่ มาบรรยายมาให้การตลาด แล้วก็มาให้คำแนะนำนะครับของกลุ่มชุมชนที่เนี่ย ก็คือกลุ่มปีซัดปาติกอยู่ที่ลำใหม่นี่เอง เขาทำอะไรครับ ก็คือเขาเอาเปลือกสะตอมาทำเป็นสีย้อมผ้า ซึ่งผ้าที่เขาทำอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าสีโคตรจะสวยมาก อยากรู้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยว Sararif จะพาทุกคนมาชมกันข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกัน ก็นี่เองก็จะเป็นข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นภาพของกลุ่มนะครับ ซึ่งทางพี่ๆเขาเองก็นั่งอยู่ข้างหลังอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะครับ
สถานที่ที่ Sararif มานะครับ ก็จะเป็นบ้านของหัวหน้าชุมชนที่นี่แหละ ที่เขาเป็นคนบุกเบิกในการทำพวกผ้าบาติกจากสีธรรมชาติ ทางหัวหน้าชุมชนเองก็จะดัดแปลงบ้านนะครับ เป็นสถานที่ในการตัดเย็บพวกเครื่องจักรเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆ ก็เนี่ยเองก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่เขาทำกันตรงนี้ อุปกรณ์หลักๆ ก็จะเป็นพวกจักรเย็บผ้าอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าผ้าที่เขาเอามาย้อมด้วยสีธรรมชาติอ่ะเขาเองก็จะมาดัดแปลงออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ผลิตภัณฑ์ที่เขาทำอ่ะเขาก็จะออกมาเป็นรูปแบบของพวกเครื่องแต่งกายพวกกระเป๋าอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็นฝีมือของชาวบ้านล้วนๆบอกเลยครับว่าแต่ละอันสวยมากถ้างั้นเดี๋ยว Sararif จะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศใกล้ๆกันดีกว่านะครับว่าผลิตภัณฑ์แบบไหนกันบ้างที่ชาวบ้านเขาทำกัน ทางชุมชนเองก็กำลังติดป้ายติดอะไรอยู่นะครับ แล้วก็เอาพวกเครื่องแต่งกายพวกผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ มาจัดเรียงบนโต๊ะ
ก็จะเป็นสินค้าอะไรเยอะเยอะเลย สินค้าแบบหลายตัว นี่ก็จะเป็นกระเป๋าครับ แล้วก็เนี่ยก็จะเป็นหมวก แล้วก็เป็นกระเป๋า แล้วก็ไอ้นี่ก็กระเป๋าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอ้นี่ก็จะเป็นผ้า เป็นผ้าเขาเรียกว่าเป็นผ้านั่นแหละผ้าคล้องคอครับ ก็สีทั้งหมดเป็นสีธรรมชาติหมดเลยสวยงามมาก ทั้งหมดเนี่ยก็มาทำมาจากสีจากสตอนะครับ สีแบบสดเลยสวย
ส่วนการแนะนำช่องทางการขายนะครับ เราเองก็ไม่ได้ทางการมากทุกคนก็นั่งกันบนพื้นนี่แหละ Sararif เองก็จะมาขีดเขียนมาสอนการตลาดแบบนี้กันครับ